ฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ CBN Thailand
ขอต้อนรับสู่รายการ The 700 Club โดนัลด์ ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ ด้วยการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ อดีตประธานาธิบดีทรัมป์ชนะไป 270 โหวต ได้คะแนนจากแทบทุกรัฐสมรภูมิ และได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ 47
Many people have told me that God spared my life for a reason.
ถ้าทรัมป์ชนะเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าต้องการใช้เขาให้เป็น agent of justice ตัวแทนความยุติธรรม นี่คือสาเหตุที่พระเจ้ายกคนนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขากล้า เพราะว่าคนไทยยังไม่พร้อมเลยเรื่องนี้แบบยังหลงอยู่เรื่องเมตตาความชอบธรรม
ในขณะที่การเมืองในหลายประเทศกำลังเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ คำถามคือ ความเชื่อทางศาสนาควรอยู่แยกจากการเมืองหรือไม่ เพื่อรักษาความเป็นกลาง คริสเตียนควรเพียงยืนอยู่ข้างสนาม หรือจะเข้ามามีบทบาทอย่างสร้างสรรค์ ในการส่งเสริมความถูกต้อง ความยุติธรรม และสันติภาพในสังคม เราจะมาฟังอาจารย์สตีฟ ช็อกโกลันตีจากช่อง Steve Cioccolanti and Discover Ministries ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน และผู้เขียนหนังสือที่ได้รับความนิยมและการยอมรับในวงกว้าง
ถ้าหากว่าเราไม่อยากยุ่งกับเรื่องการเมืองเนี่ยเราอยากจะให้ใครเป็นคนทำเราอยากให้คนอื่นคนที่ไม่เชื่อ คนที่บาป มาคุ้มครองเรา อันนี้ก็เข้าใจผิด จริงไหมครับเพราะว่าถ้าเราไม่รับผิดชอบเรื่องนี้เนี่ยมารมันก็จะเอา มันจะฉวยโอกาสเอาสิทธิอำนาจ ที่จะสอนเด็ก ใช่ไหมเปลี่ยน กฎหมายคู่สมรสใช่ไหมครับ จะคุมทุกอย่างก็คือถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยเราก็จะตกขอบเหมือนอเมริกา ทำไมอเมริกาเริ่มต้นเป็นประเทศคริสเตียนแต่ตอนนี้เป็นประเทศที่เหมือนมารใช้มากที่สุด สร้างสงครามมากที่สุด ทำร้าย ครอบครัวมากที่สุด ส่งมูวี่ออกไปหนังออกไปที่เผยแพร่ค่านิยมที่เลวที่สุดในโลกนี้ และเรานับว่าเขานี่เป็นประเทศคริสเตียนที่ใหญ่ที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าโบสถ์เนี่ยเข้าใจผิดและสอนผิดมานานมากว่าอย่าไปยุ่ง กับรัฐบาล แต่จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของพระเยซูนี้คืออะไร พอพระเยซูเสด็จกลับมามาทำอะไร มาคุ้มครองโลกนี้มาเปลี่ยนรัฐบาล และ1โครินธ์บทที่6เนี่ยบอกว่าใครที่จะมีสิทธิ์ที่จะพิพากษากับองค์พระเยซูคริสต์คือคริสเตียน ใครที่จะคุ้มครองกับองค์พระเยซูคริสต์ในวิวรณ์บทที่1ข้อ5 He has made us king and priest แปลว่าพระเจ้าได้ทำให้เราเป็น กษัตริย์และ ปุโรหิต กับพระองค์ อยู่กับพระองค์ แต่เราขาดการฝึกแต่เราต้องเปลี่ยนวิธีอธิษฐาน ไม่ใช่แค่เราส่งความรักส่งเมตตาของพระเจ้าไปกับสิ่งไม่ดีกับคนชั่ว เราบางทีต้องอธิษฐานให้พระเจ้าตัดสิน แล้วมันจะจบ อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยมีพรรคหนึ่งยาวเขามีแต่บอกว่าต้อง love your enemy
รักศัตรู
ต้องรักศัตรูอย่างเดียว บอกว่าอวยพรเขาได้ไหมให้เขาทำแท้งอีกกี่สิบล้านได้ไหม ไม่ได้ มันผิด คริสเตียนก็เลยเหมือนกระตุ้นขึ้นมาว่า เอ๊ะเราอธิษฐานผิดนะแบบนี้ เราต้องอธิษฐานให้มันหยุด เราต้องอธิษฐานให้พระเจ้าพิพากษาสิ่งนี้ พอเขาเปลี่ยนคำอธิษฐานนี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์มา และโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาเป็นคนเลือกศาลสามคนเนี่ยที่เชื่อแบบคริสเตียน เชื่อพระคัมภีร์ เพราะว่าสามคนนี้เนี่ยทำให้มีการยกเลิกการทำแท้ง หมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในไม่ได้เป็นกฎหมายของแผ่นดิน แต่ว่าเป็นสิ่งที่แต่ละรัฐเลือกเองได้ แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่มากเลยเรื่องนี้ คนทั่วๆไปคิดว่าเป็นไปไม่ได้ Roe v. Wade เนี่ยมันเป็นคดี Roe v. Wade ที่สนับสนุนการทำแท้ง เพราะว่าพระเจ้าใช้โดนัลด์ทรัมป์นะสิ่งนี้เปลี่ยนไปนะแล้วถ้าทรัมป์ชนะเนี่ยเพราะว่าพระเจ้าต้องการใช้เขาให้เป็น agent of justice
ตัวแทนความยุติธรรม
ตัวแทนความยุติธรรม นี่คือสาเหตุที่พระเจ้ายกคนนี้ขึ้นมา เพราะว่าเขากล้า พระเจ้าชอบคนที่กล้า คนที่กล้าเนี่ยก็คือถ้ามีคนมาทำอะไรผิดกับเด็ก เราไม่ยอม เรายอมไม่ได้ บอกว่าจะตัดอวัยวะเพศของเขาออกไป เพราะว่าเขาอยู่ในร่างกายผิด ผู้ชายอยู่ในร่างกายผิดต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้หญิง เรารับไม่ได้ พระเจ้าสร้างครอบครัว เราต้องมีครอบครัวที่แข็งแรงในประเทศไทย ถ้าเราไม่แข็งแรงนะ เราแพ้ เราแพ้หมด เราแพ้เมืองยวน เมืองพม่า เมืองมาเลเซียแพ้หมด เพราะว่าครอบครัวเราเสื่อมไป เราต้องสนับสนุนครอบครัว ซึ่งพระคัมภีร์สนับสนุน แต่พวกตะวันตกเนี่ยจะเอาความคิด LGBTQ อะไรพวกนี้มา ถ้าเราไม่ยอมสู้เราไม่กล้า เราก็แพ้ เราต้องกล้านะเราต้องกล้าที่จะสู้กับความชั่วนะแต่เราไม่ใช่สู้ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่สู้กันเองกับคริสเตียนเนี่ยคริสเตียนแปลกนะ สู้กับคริสเตียนในทุกเรื่องเลย เรื่อง rapture เรื่องยุคสุดท้าย เรื่องพูดภาษาแปลกๆ โอ้สู้กันรู้สึกมันกันมากเลยสนุกกันมากเลย บอกว่าห้ามสู้รักสันติภาพ แต่เรื่องนี้นี่สู้กันตลอด แต่พอสู้กับความชั่วไม่กล้า เพราะว่าคนไทยยังไม่พร้อมเลยเรื่องนี้แบบยังหลงอยู่เรื่องเมตตาความชอบธรรมพระคุณมีแต่เรื่องนี้อย่างเดียวอ่ะซึ่งมันถูกต้องหมด แต่มันเหมือนกับว่าเรา stop ไปแล้วอ่ะเราไม่ก้าวหน้าไปอีกเลย มันถึงเวลาที่ก้าวหน้าไปเพราะพระเยซูจะเสด็จกลับมาอีกไม่นาน พระเยซูมาแสดงความยุติธรรมของพระองค์ สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วมันต้องมีวันสิ้นสุด มันต้องมีการจบ แล้วมันต้องมีการ repay, how do you say,
ทวงคืน แก้แค้น
เอาเลย พระเจ้าจะแก้แค้น นี่เป็นความหวังของคริสเตียนนะทุกอย่างที่เราถูกทำผิดมาเนี่ยจะถูกแก้แค้น เราต้องกล้าที่จะใช้ถ้อยคำพระเจ้าเนี่ยมาเป็นรูปแบบของรัฐบาลที่ดี เราไม่มีรูปแบบ ดีที่สุดคือเราเอาจากสหรัฐอเมริกาแล้วไปเลียนแบบเขาแต่เราไม่ได้มีพื้นฐานไม่มีรากเลยจากเขา เราเลยงงเลยเสื้อเหลืองเสื้อแดงตอนนี้ผสมมาเป็นเสื้อ
ส้ม
ส้มเดี๋ยวมีเสื้อฟ้าเดี๋ยวมีฟ้าเดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวต้องมีสีกรีนเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวมันต้องมาแน่นอนเนี่ย มันมั่วไปหมดมันไม่ใช่เราไม่ได้รู้พื้นฐานของรัฐธรรมนูญอเมริกานี้มาจากพระคัมภีร์ สมมุติว่าในหลวงบอกว่าเรามีปัญหาเยอะมากเลยเราต้องการความช่วยเหลือจากศาสนาคริสต์ ขอให้ผู้นำแนะนำหน่อย เราไม่มีอะไรจะแนะนำเลย พูดตรงๆเราไม่มีเลยเราไม่ได้สร้างผู้นำเพื่อ ช่วยประเทศเราแสดงว่าเราไม่ได้รักประเทศเรา อย่าไปคิดผิดเพราะว่าคนที่ทำไมเมืองนอกเขายกเลิกทาสได้ทำไมเขาเจริญรุ่งเรืองได้เพราะว่าคนที่เป็นคริสเตียนได้ถูกสร้างมาเป็นผู้นำ เนี่ยทุกคนที่เริ่มประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นคริสเตียนที่อ่านพระคัมภีร์และเอาพระคัมภีร์มาใช้เพื่อเขียน รัฐธรรมนูญของเขา เป็นคริสเตียนหมด ความยุติธรรมเป็นสิ่งที่น่ารักที่สุดในโลกนี้ ถ้าศิษยาภิบาลพ่อแม่ ผู้นำธุรกิจขาดความยุติธรรมนะมันมีแต่สร้างความเกลียด ในใจของคน ที่อยู่ใต้เขา ความยุติธรรมเนี่ยเป็นแรงดึงดูดที่ดีที่สุด ผมคิดว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 เองนะเคยพูดสิ่งนี้ ว่าความยุติธรรมเนี่ยจะทำให้ประเทศเราเนี่ยมีสามัคคีมี unity แต่ถ้าวันไหนนะรัฐบาลขาดความยุติธรรมนะประเทศนี้จะแตกแยก สิ่งนี้เป็นเหมือนมาจากการสำแดงของพระเจ้าเลยคำนี้เนี่ยมาจากการสำแดงของพระเจ้า
ถ้าไม่รักษาความยุติธรรม ประชาชน และประเทศจะแย่ จะล่มจม เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้อง มีรากฐานอยู่ที่ความยุติธรรม